สวัสดีครับนะครับเพื่อนๆน้องๆพี่ๆทุกคนนะครับ ในการสอบนะครับของ นักเรียนนายสิบนะครับปีหกห้านี้นะครับ คลิปก่อนหน้านี้เราก็ทำการวิ่ง หนึ่งพันเมตรไปแล้วนะครับต่อไปนะครับมันเป็นหมวดของพละเหมือนเดิมนะครับเราก็จะมาทำการกระโดดไกลนะครับ ในการกระโดดไกลเนี่ยเขาจะบอกว่า ไม่น้อยกว่านะครับหนึ่งร้อยแปดสิบเซนเนี่ยหมายความว่าเราต้องโดดกระโดดไกลให้ได้นะครับ เยอะกว่าหนึ่งร้อยแปดสิบเซนขึ้นไปนั่นเองนะครับแต่วิธีการกระโดดเนี่ยจะมีเทคนิคยังไงนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันเลย ในการยืนกระโดดไกลเนี่ยเขาจะให้เราเนี่ย ลองกระโดดก่อนนะครับลองกระโดดก่อนประมาณสองครั้งนะครับระยะหนึ่งร้อยแปดสิบเมตรนะครับก็เนี่ยจากนี้นะครับไปตรงนั้นนะครับ ประมาณนี้นะครับ ในการกระโดด นะครับ ถ้าเรายืนกระโดดเนี่ยนี่สมมุติว่าเป็นเส้นนะครับเป็นเส้นที่เขากำหนดไว้ให้เรายืนกระโดดนะครับ นี่คือเส้นนะครับอ่าเดี๋ยวผมจะกระโดดให้ดูก่อนนะครับเดี๋ยวดูนะครับ เท่านี้ก็ เลยระยะนะครับหนึ่งร้อยแปดสิบเมตรมาแล้ว เรียกว่าอย่าทิ้งตัว ลงมาด้านหลังแบบนี้นะครับสมมุตินะครับกระโดด แล้วก็ทิ้งตัวลงมาด้านหลังแบบนี้แบบนี้ไม่ได้นะครับถือว่าฟาวล์ พยายามทิ้งตัวไปด้านหน้านะครับในการยืนกระโดดเนี่ย ส่วนใหญ่นะครับที่ หลายๆคนนะครับพลาดก็คือเส้นตรงนี้นะครับเส้นในการยืนกระโดดนั่นเองนะครับเพราะว่ากรรมการก็จะดูตรงนี้ด้วยมีกรรมการสองคนครับอยู่ตรงนี้แล้วก็ตรงนี้นะครับในการยืนกระโดดเนี่ย ถ้าสมมติ เพื่อนๆเนี่ยโดดแบบนี้นะทำท่าเหวี่ยงอย่างนี้แล้วก็ตอนกระโดดเนี่ย เท้าของเราเนี่ยไปเตะไปแตะเส้นนะครับไปเตะเส้นที่ว่าเขาขีดไว้เนี่ย เขาจะปรับไม่ผ่านทันทีเลยเรายืนหลังเส้นไว้เลยนะครับยืนหลังเส้นไว้ประมาณหนึ่งนิ้วนะครับวิธีนะครับง่ายๆเลยวิธีง่ายๆเลยนะครับให้เราจำไว้ตอนที่เราก่อนที่จะกระโดดเราเดินเข้ามาปุ๊บ เราหยุดนะครับที่เส้นไว้นะครับหยุดไว้เลยแล้วก็ ดูที่เส้นนะครับว่าเส้นมันขีดไว้แนวไหน นี่ของผมก็ตรงนี้นะครับ เราให้ยืนหลังเส้นเนี่ยแค่หนึ่งนิ้วนะครับกะไปเลยนะครับตอนที่เราเหวี่ยงตัวเนี่ย อ่าเท้าเราก็ต้องไปข้างหน้าอยู่แล้วนะครับประมาณนั้น ยืนอย่างนี้นะครับ ยืนหลังเส้นไปเลยเพราะว่าผมเชื่อว่าการกระโดดเนี่ยแต่ละคนเนี่ยต้องกระโดดได้เกินหนึ่งร้อยแปดสิบอยู่แล้วนะครับเนี่ยในเส้นหนึ่งร้อยแปดสิบเนี่ยเราจะไปมองมันนะครับ เราใช้ความรู้สึกแค่ว่าเรายืนกระโดดไกลแล้วแล้วเรามองให้เลยเส้นหนึ่งร้อยแปดสิบไปนะครับ เพราะว่าการกระโดดปกติเนี่ยของคนเราเนี่ยมันก็เกินหนึ่งร้อยแปดสิบอยู่แล้วนะครับเราไม่ต้องอ่าใช้แรงอะไรเยอะนะครับในการกระโดดเนี่ยเพราะว่าถ้าผ่านการวิ่งมาแล้วเนี่ยการกระโดดไกลก็ไม่ใช่เรื่องยากแต่ที่มาพลาดก็คือพลาดตรงการเหยียบเส้นตรงนี้นะครับ ครับเดินเข้ามานะครับ หยุดนะครับ แล้วก็ก้มดูที่เส้นก่อน ดูว่าห่างกันหนึ่งนิ้วแล้วไหมก็ ถ้ากระโดดนะครับยืนไปเลย เตรียมตัวกระโดดนะครับ ก็สปริงตัว อย่างนี้นะ แล้วก็ กระโดดมาอย่างนี้เลย สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะครับก็ ฝากเพื่อนๆทุกคนนะครับกดไลค์กด subscribe นะครับกดกระดิ่งนะครับเพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเราด้วยนะครับสำหรับการยืนกระโดดไกลนะครับก็จบเพียงแค่นี้นะครับขอบคุณครับที่รับชม